หลายๆคนอาจจะสงสัยว่านวัตกรรมมันต้องมาจากห้องแลบอยู่ในวิทยาศาสตร์อย่างเดียวหรือไม่ จริงๆแล้วนวัตกรรมมองได้ทั้งทางเศรษฐกิจและทางสังคม ฉะนั้นในตัวของสังคมเองการเปลี่ยน movement ใหม่ๆ การเปลี่ยนแนวคิดใหม่ๆ การทำรูปแบบใหม่ๆ เกิดขึ้น อันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมในเชิงของ Social Innovation ได้ แล้วเวลาเราพูดถึง Social Innovation แน่นอนที่สุดนะ Impact เราไม่ได้มองที่เม็ดเงิน แต่เรามองที่ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประเทศ การแก้ปัญหาต่างๆของภาคประชาชน การลดความเหลื่อมล้ำ การทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ร่วมกันเนี่ยถือว่าการที่รวบรวมความคิดต่างๆเหล่านี้ เป็นการปรับเปลี่ยนและขับเคลื่อนสังคม ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สร้างนวัตกรรมเพื่อสังคม อันนี้ถือว่าเป็นมิติใหม่นะของเรื่อง Social Innovation ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลือกตั้ง เวลาที่พรรคการเมืองเขียนนโยบายของรัฐบาลเขียนว่านวัตกรรมเขียนแทรกอยู่ใน แต่ทำยังไงให้มันเกิดนวัตกรรมขึ้นจริง ไม่อยากให้คำว่านวัตกรรมมันอยู่แค่เป็นตัวหนังสืออยากให้นวัตกรรมมันถูกมาใช้จริงๆ เขียนให้ตาย100 ครั้งพันครั้งคำว่านวัตกรรม แต่ไม่ลงมือทำนวัตกรรมก็ไม่เกิดนะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคืออยากให้มันเป็นแค่ word สวยๆ งามๆที่ทุกคนใช้ แต่อยากให้มันสามารถ implement ได้จริงนะ มันถึงจะทำให้นวัตกรรมมันเกิดผลทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างแท้จริง พูดง่ายๆนะ เรื่องเกี่ยวกับการ foresight เนี่ยเรามีการใช้กันมานานพอสมควร ในการดูทิศทางในเทรนด์ต่างๆ ของเทคโนโลยีนวัตกรรมที่จะมองไปข้างหน้า แต่ tool แบบนี้มันสามารถมาใช้โดยการดูสัญญาณต่างๆ ข้อมูลต่างๆ แล้วมาวิเคราะห์แต่ละ scenario ว่าถ้าเหตุการณ์ตรงนี้เป็นแบบนี้ ฉากทัศน์ของประเทศไทยในอนาคตจะเป็นอย่างไร มันเหมือนกับเราสามารถเห็นภาพในอนาคตจากการที่เราเอาข้อมูลทั้งหมด แต่เวลาเราทำ foresight แบบนี้นะ ถ้าไม่มี Data ที่ correct หรือถูกต้อง เราจะไม่สามารถ foresight ไปในอนาคตได้ ฉะนั้นตัว Data ที่มา align ข้อมูลอย่างเพียงพอ การเอาตัวข้อมูลมากำหนดดูเรื่องของทิศทางในอนาคตตาม tool ต่างๆ ที่เราได้ตอนนี้พยายามที่จะรวบรวมนะจากข้อมูลต่างๆในทุกภาคส่วน เพื่อจะกำหนดทิศทางว่าในอนาคตนั้นประเทศไทย ถ้าบริบทตรงนี้เป็นแบบนี้ ประเทศไทยจะเปลี่ยนอย่างไร ฉะนั้นฉากทัศน์ประเทศไทย อยู่ที่ใครฮะอยู่ที่พวกเราทุกคนจะช่วยกันวาดว่าประเทศไทยในอนาคตจะเป็นอย่างไร เพราะว่าการเลือกตั้งเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดที่อำนาจเนี่ยอยู่ในมือของประชาชน โหวตทุกโหวตมีความหมาย เพราะปัจจุบันนี้ไม่ว่าคุณจะรวยหรือคุณจะจน คุณจะมีฐานะเป็นนักวิชาการจบปริญญาเอกจบด็อกเตอร์จบปริญญาตรีหรือไม่จบอะไรเลยนะ คุณมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากัน ฉะนั้นอนาคตของประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่พวกเราทุกคนนะจะเอาข้อมูลเหล่านี้มาช่วยกันในการสรรสร้างและดูว่าประเทศไทยจะขับเคลื่อนไปทางใด ฉะนั้นโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีนะที่ทุกคนจะได้มาแชร์มุมมองทัศนคติ แล้วมาดูฉากทัศน์ของประเทศไทย แล้วบอกว่าอันนี้ไม่ใช่guideline นะแต่มันคือสิ่งที่ประชาชนต้องการจริงๆ ว่าอยากให้เห็นประเทศไทยเป็นอย่างไร ซึ่งโมเดลแบบนี้ก็เป็นโมเดลที่สามารถที่จะทำให้เกิดการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ภาคสังคม ภาคการเมือง ภาคธุรกิจ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขับเคลื่อนประเทศค่ะ กระบวนการของการ hackathon นะเป็นกระบวนการที่ใช้กันมานานพอสมควร ถ้าเราอยู่ในแวดวงของสตาร์ทอัพตัวสำนักงานนวัตกรรมเองเราก็ทำบ่มเพาะผู้ประกอบการโดยเฉพาะสร้างสตาร์ทอัพกระบวนการ hackathon ก็คือเอาคนมารวมกันนะ ในระยะเวลาอาจจะ 1 วัน 2 วันก็แล้วแต่นะเพื่อที่จะ hack ปัญหา พูดได้ง่ายสตาร์ทอัพปกติจะต้องแก้ pain point ฉะนั้นมันต้องมีปัญหาก่อนว่าปัญหาคืออะไร แล้วเราจะมีกลไกอะไรบ้างในการแก้ปัญหานี้ ฉะนั้นเป็นการเอาปัญหานำและหา solution เข้ามาตอบโจทย์ ซึ่งกระบวนการ hackathon นะเราใช้กับตัวกลุ่มสตาร์ทอัพใช้กับน้องๆนักศึกษา แล้วครั้งนี้จะเป็นการ hackathon มาใช้ในเชิงของ policy ในการดูฉากทัศน์ของประเทศไทย ซึ่งอันนี้เป็นครั้งแรกและไม่เคยมีมาก่อน ซึ่ง Tool Foresight ของเราและรวมกับ hackathon อันนี้เนี่ยจะเป็นมิติใหม่ในการ predict นวัตกรรมของการเลือกตั้งของประเทศไทยในอนาคต ถ้าเทียบเหมือนกับการทำอาหารนะคะ เราได้เตรียมวัตถุดิบที่ดีที่สุด ที่เราจะสรรสร้างมาให้ได้แล้ว แต่อยู่ที่ท่านซึ่งเป็นเชฟ ท่านจะเอาข้อมูลนี้ไปขับเคลื่อนประเทศอย่างไรนะ แน่นอนที่สุดสไตล์แต่ละพรรคไม่เหมือนกันนะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือขอให้เอานวัตกรรม เป็นหัวใจในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ และเชื่อเลยนะว่านวัตกรรมมันคือ solution หรือทางออกสำหรับการพัฒนาประเทศอย่างแท้จริง เราไม่สามารถขับเคลื่อนประเทศให้หลุดพ้นจากกับดักรายได้ปานกลาง ถ้าเราไม่ใช้นวัตกรรม ไม่ใช้เทคโนโลยี หรือว่าไม่เอาสิ่งเหล่านี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการขับเคลื่อนในเชิงนโยบายและเชิง operation ฉะนั้นรอดูนะว่าเชฟแต่ละพรรคนะจะเอา ingredient ที่เราคัดปรุงแต่งอย่างนี้มา ออกมาเป็นอาหารแบบไหนที่ถูกใจประชาชนทั้งประเทศนะ